สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EnjoyCraft อีกครั้งนะคะ และวันนี้จะพาทุกคนมาทำต่างหูกันอีกแล้วล่ะค่ะ สำหรับต่างหูที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือต่างหูดอกซากุระนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมที่จะทำกันก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็มีลูกปัดทรายสีทองนะคะ แล้วก็ลูกปัดทรายสีชมพูอ่อนแบบนี้ค่ะ เอ็นแบบไม่ยืดนะคะ เบอร์ ศูนย์จุดสอง ค่ะ แล้วก็เข็มสำหรับร้อยค่ะ ตัวนี้จะเป็นฐานสำหรับต่างหูนะคะ จะเป็นทรงกลมแบบติดหูค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกรรไกรค่ะ แล้วก็มีปืนกาวด้วยนะคะ และถ้าอุปกรณ์พร้อมแล้วไม่รอช้าเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะร้อยเอ็นเข้ากับเข็มนะคะ ใช้ความยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เราจะร้อยลูกปัดสีทองเข้าไป ห้า เม็ดค่ะ เสร็จแล้วเราก็รูดให้ถึงปลายเอ็นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มัดให้เป็นวงกลมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะร้อยวนตามลูกปัดเป็นวงกลมนะคะ หนึ่งรอบค่ะ เพื่อเก็บปลายค่ะ พอครบรอบแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดปลายด้านที่สั้นนะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้ใช้ค่ะ เพิ่มลูกปัดเข้าหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ร้อยเข้าในเม็ดถัดไปแบบนี้ค่ะ จะเป็นการร้อยแถวที่สองนะคะ อันนี้เราจะร้อยแทรกระหว่างเม็ดไปแบบนี้ จนรอบวงค่ะ พอร้อยจนรอบวงแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นเหมือนรูปดาวแบบนี้ค่ะ เริ่มร้อยรอบใหม่นะคะ โดยการร้อยเข้าลูกปัดเม็ดที่ยื่นออกมาหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเพิ่มลูกปัดสองเม็ดนะคะ เพื่อร้อยแทรกระหว่างเม็ดที่ยื่น แบบนี้นะคะ เพิ่มลูกปัดทีละสองเม็ดนะคะ ร้อยแทรกจนรอบวงเลยค่ะ พอร้อยเสร็จรอบที่สามเราก็จะได้ลักษณะเหมือนรูปดอกไม้เล็กๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนสีลูกปัดเป็นสีชมพูกันนะคะ และก่อนที่เราจะร้อยลูกปัดรอบใหม่นะคะ ให้สังเกตว่าเม็ดที่ยื่นออกมานะคะ จะมีสองเม็ดแบบนี้นะคะ ให้เราร้อยเข้าไปหนึ่งเม็ดแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็ทำการเพิ่มลูกปัดสีชมพูเข้ามานะคะ สามเม็ดแบบนี้ แล้วเราก็ร้อยลงในเม็ดลูกปัดสีทองข้างๆกันค่ะนี่นะคะมันก็จะได้ลักษณะของกลีบดอกไม้สามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ โดยการร้อยเข้าเม็ดแรกหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็เพิ่มลูกปัดสามเม็ด แล้วก็ร้อยลงในเม็ดข้างๆแบบนี้จนรอบวงเลยค่ะพอร้อยเสร็จจนรอบวงแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะเหมือนรูปดาวอีกครั้งแบบนี้ค่ะ เริ่มร้อยรอบใหม่นะคะ ให้สังเกตสีชมพู มันจะเรียงกันสามเม็ดแบบนี้นะคะ ให้เราร้อยขึ้นในเม็ดขวามือนะคะ หนึ่งเม็ดแบบนี้ค่ะแล้วเราก็เพิ่มลูกปัดสีชมพูห้าเม็ดนะคะแล้วเราจะร้อยลงในเม็ดซ้ายสุดนะคะ โดยเว้นเม็ดกลางไว้นะคะ จะได้ลักษณะของกลีบดอกไม้โค้งๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็ร้อยแบบเดิมนะคะ ทำจนครบทุกกลีบเลยค่ะ เริ่มจะเห็นรูปร่างของดอกไม้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะเพิ่มลูกปัดสีชมพูหนึ่งเม็ดนะคะ เพื่อแทรกตรงกลางระหว่างกลีบตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนสังเกตนะคะ กลีบดอกไม้ของเรามันจะแบ่งเป็นซ้ายสามเม็ด กลางสองเม็ด แล้วก็ขวาสามเม็ดนะคะ เราจะร้อยข้างขวานะคะ เม็ดที่สองและเม็ดที่สามค่ะ ร้อยขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ สังเกตจะเห็นว่าลูกปัดที่เราเพิ่มเข้ามาหนึ่งเม็ดนะคะ จะทำหน้าที่เชื่อมกลีบให้หุบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการเพิ่มลูกปัดเข้ามาอีกห้าเม็ดนะคะ แล้วก็ร้อยลงในฝั่งซ้ายสองเม็ดบนนะคะ โดยเว้นเม็ดกลางไว้ค่ะ ก็จะได้ในลักษณะของกลีบที่เป็นเหมือนวงกลมสองชั้นต่อกันแบบนี้ค่ะ ทำซ้ำขั้นตอนเดิมนะคะ ตั้งแต่เพิ่มเม็ดปัดนะคะ หนึ่งเม็ดแทรกกลางระหว่างสองกลีบค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนรอบวงเหมือนเดิมเลยค่ะ สิ่งที่ควรทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราร้อยลูกปัดแทรกกลางระหว่างกลีบเนี่ยนะคะ เราควรดึงให้แน่นนะคะ เพื่อที่กลีบดอกของเราจะได้งอเข้าหากันด้วยค่ะ นี่นะคะ พอเสร็จแล้วดอกไม้ของเราก็จะลักษณะงอเข้าแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ลักษณะของกลีบดอกไม้ของเราก็ยังเล็กๆแกรนๆอยู่นะคะ ต่อไปเราจะเพิ่มกลีบดอกไม้ให้มีลักษณะใหญ่ขึ้นฟูขึ้นค่ะ เราจะร้อยผ่านเม็ดกลางเม็ดนี้หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อไปร้อยลูกปัดในกลีบถัดไปค่ะ เพิ่มลูกปัดเข้ามาอีกสามเม็ดนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เราสังเกตเหมือนเดิมนะคะ บนสุดของกลีบมันจะเรียงเป็นสามเม็ด ให้เราร้อยเข้าเม็ดซ้ายค่ะ หนึ่งเม็ด แบบนี้นะคะ กลีบของเราก็จะขยายขึ้นแบบนี้ค่ะ เทคนิคที่ทำให้เราไม่งงในการร้อยลูกปัดนะคะ เราจะใช้เล็บจิกไว้แบบนี้นะคะ สามเม็ดบน เม็ดด้านซ้ายสุดคือเม็ดที่เราร้อยเข้ามาแล้ว สามเม็ดนะคะ ต่อไปเราจะร้อยเพิ่มลูกปัดอีกสองเม็ด แล้วก็ร้อยลงในเม็ดขวาสุดโดยเว้นเม็ดกลางไว้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มลูกปัดเข้ามาอีกสามเม็ด แล้วก็ร้อยลงในเม็ดระหว่างกลางของกลีบค่ะ พยายามดึงให้เอ็นตึงเข้าไว้นะคะ จะเห็นในลักษณะกลีบที่บานออกค่ะ ทำซ้ำขั้นตอนเดิมนะคะ โดยการเริ่มเทคนิคของเราค่ะ เอาเล็บจิกไว้แบบนี้นะคะ สามเม็ด แล้วก็ร้อยเข้าเม็ดซ้ายสุดค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนรอบวงเลยนะคะพอร้อยจนครบรอบแล้วเราก็จะได้ลักษณะของดอกซากุระแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความหยักให้ดอกซากุระกันอีกนิดนะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้แล้วก็สามารถจบงานได้แค่นี้เลยค่ะ ไม่ต้องร้อยต่อก็ได้ ในส่วนของการเพิ่มหยักนะคะ เราจะเห็นเป็นสามเม็ดเรียงกันชัดเจนแบบนี้นะคะ ให้เราร้อยขึ้นไปสองเม็ดแบบนี้ค่ะให้เราเพิ่มลูกปัดเข้ามาหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วเราจะร้อยผ่านลูกปัดสามเม็ดนี้นะคะ เราจะร้อยผ่านสองเม็ดนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเม็ดบนค่ะ เห็นไหมคะ พอเราร้อยเพิ่มเข้ามาหนึ่งเม็ด มันก็จะเกิดเป็นมุมเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เพิ่มลูกปัดอีกหนึ่งเม็ด แล้วก็ร้อยลงระหว่างกลางของสองเม็ดนี้นะคะ มันก็จะได้ลักษณะของมุมแหลมปลายกลีบแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ทำมุมสองข้างให้เหมือนกันนะคะ โดยการร้อยต่อลงไปอีกสองเม็ดค่ะ แบบนี้ แล้วก็เพิ่มลูกปัดเข้ามาอีกหนึ่งเม็ดค่ะ เสร็จแล้วร้อยลงในสองเม็ดของฝั่งซ้ายนะคะ แบบนี้เราก็จะได้เหลี่ยมอีกด้านหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมนะคะ พอเราได้หนึ่งกลีบแล้วเราก็จะทำซ้ำขั้นตอนเดิมจนกว่าจะครบวงค่ะ และนี่ก็คือดอกซากุระที่หน้าตาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็จะร้อยมัดปมกันค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไปใส่กับตัวต่างหูกันค่ะ สามารถเอาไป อะแดป ทำได้หลายแบบนะคะ เช่นกิ๊บติดผมหรือเอาไปทำเครื่องประดับอะไรต่างๆ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ นำต่างหูที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปตรงกลางของดอกซากุระของเราแบบนี้นะคะ ยิงกาวร้อนนะคะ เพื่อยึดระหว่างตัวแกนต่างหูของเรากับดอกซากุระค่ะ เท่านี้ต่างหูของเราก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ EnjoyCraft ด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ เราอัพคลิปทุกวันพุธและวันศุกร์ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ